สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ <laughs> มันต้องหันลิ้นเด้ <laughs> มันมีแต่รอเรือนะครับ <laughs> กันทรารม มื้อนี้เซลกาจะพามาเบิ่งนะครับ เอ็ม หกสิบสอง กับ MU ห้าสิบเจ็ด นะครับ มันแตกต่างกันหม่องใดราคามันใกล้กันเคียงกันแห้งนะครับ ต่างกันอยู่ห้าร้อยพันหนึ่งนะครับสองรุ่นนี้ อุปกรณ์ก็ใส่ต่างกันนะครับ โตรถก็ใกล้เคียงกันนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับว่า ข้อดีข้อเสีย <laughs> บ่มีบ่มีข้อเสียไหม <laughs> การใช้งานนะครับลักรูปลักษณ์นะครับ ความสะดวกสบายมันต่างกันจังใดนะครับ เอาเข้ามาเบิ่งนี่จากด้านหลังนะครับพ่อสิเบิ่งออกบ่ ทางซ้ายมือเซลกานะครับ ทางซ้ายมือจะเป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ ขวามือจะเป็น MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ เข้าเบิ่งจากด้านหลัง ก็เกือบคือกัน เกือบคือกันทุกอย่าง <laughs> นะครับ ถ้าเบิ่งเข้าไปใกล้ๆที่นี่ ก็จะมีข้อแตกต่างนะครับ อ่าชุด เฟืองถ่ายนะครับเพลาถ่ายเฮานี่แหละสิบ่คือกันตัวนี้ของ เอ็ม หกสิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีชุด อของใบมีดนะครับ ตัว control มันบ่นะครับ <laughs> ของ เอ็ม หกสิบสอง นะครับนี่ช่วงท้ายจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวรถประกอบญี่ปุ่นนะครับ อ่าที่นี่ขวามือ จะเป็น MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นี่เฟืองท้ายจะ ค่อนข้างจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เป็นรูปทรงคนละแบบนะครับ แขนยกกับคนละแบบ control ใบมีดก็อยู่คนละหม่องนะครับ ตัวนี้แปะใส่ทั้งข้างฝาไฮดรอลิกคือกันกับพวกรุ่น L นะครับ ตัวนี้แยกออกมาข้างนอกออกมาทางข้างนะครับ ยางหลัง สิบ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นะครับ ของ MU ห้าสิบเจ็ด ของ เอ็ม หกสิบสอง กะซ้ำกันนะครับ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด สรุปก็คือยางหลังซ้ำกัน <laughs> นะครับยางหลังซ้ำกัน นะบัดที่นี้มาเบิ่งด้านข้าง อาจสิทายยากแน่เพราะว่าเพิ่นจอดอยู่เทิงๆนะครับบ่ได้เอาออกมาข้างนอกนะครับหลังคานี่ประกอบมาแต่โรงงาน นะครับ ข้อที่แตกต่างอันถัดมา รูปโฉมนะครับคนละแบบฝากระโปรงคนละแบบ หกสิบสองบ่มีเวทถ่วงล้อนะครับล้อหลัง เนี่ยเห็นบ่นะครับมาเบิ่ง MU ห้าสิบเจ็ด บาทนี่ MU ห้าสิบเจ็ด มีเวทถ่วงล้อนะครับ สองก้อนอยู่ข้างในนี่มีสองก้อนนะครับ นี่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นก้อนละห้าสิบกิโลกรัมนะครับแม่นอีหลี ห้าสิบกิโลกรัมนะครับ รูปทรงกับบ่คือกัน นะครับมาเบิ่งยางหน้าบานนี้ของห้าสิบเจ็ดอยู่เก้าจุดห้าขอบยี่สิบสี่ นะครับ ของหกสิบสอง เอาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลย หกสิบสอง อ่าอยู่ไสละบาทนี้ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสอง นะครับ ยางหลังซ้ำกัน ยางหน้า MU ห้าเจ็ด ขอบ ยี่สิบสี่ เอ็ม หกสอง ขอบ ยี่สิบสอง นะครับ สรุปก็คือ MU ห้าเจ็ด ยางหน้าใหญ่กว่านะครับ เครื่องยนต์ใส่บล็อกเดียวกันนะครับ แต่ว่าการปรับจูนคนละแบบนะครับ การรับประกัน การรับประกัน เข้าใจว่าน่าจะซ้ำกันนะครับ สองปี สองพัน ชั่วโมง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกที่นะครับ บาทที่นี่อันต่อมาคานหน้าก็บ่คือกันนะครับ ตัวนี้ไปออกเหลี่ยมๆ เพราะว่าล้อหน้าใหญ่กว่า มันต้องรับแรงบิดที่สูงกว่านะครับอ่าของ เอ็ม หกสอง มันสิเป็นกลมๆ <laughs> นะครับเป็นเพลาตั้งเพลานอนด้วยกันนะครับ โอ้ดังแห้งแท้นอบาน <laughs> อ่านี่นะครับ รับประกัน สอง ปีหรือ สองพัน ชั่วโมงแล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับ นี่คานหน้าแล้วเนาะบาทที่นี่ มาเบิงเบียดท่วงหน้านะครับ MU ห้าเจ็ด ก้อนละเท่าใดบุล่ะนี่ <laughs> น่าจะเป็นก้อนละ สามสิบ หรือ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ มีทั้งเบิดอยู่ หกก้อนนะครับเจ็ดกับตัวเกาะมัน <laughs> โอ้โหแล้วครับ อันนี้มันแถมมาให้เนาะครับมีนะครับ มีเวียดทวงหน้า MU สี่เก้าก็มี แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเบิ่ง เอ็ม หกสอง กับ MU ห้าเจ็ด นะครับสำหรับ เอ็ม หกสอง บ่มีหยัง <laughs> บ่มีหยังนะครับ ที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ็ม หกสอง สิมีแผ่นกันกันขี้ตมเนาะ <laughs> กันโคลนนะครับ เห็นบ่ใสๆเนี่ยไปนะครับ นี่ มีประโยชน์บ่กะน่าจะมีเขาถึงเฮ็ดมานะครับ <laughs> กสิกันความร้อนกันหยังใดนำอยู่ดอก เพราะว่าเวลาเฮ็ดงานความร้อนมันจะเข้าไปหาคนขับนะครับ MU ห้าเจ็ด บ่มีครับโล่ง <laughs> นะครับมาตรฐานคือกันนะครับ ใบมีดบาทที่นี่ใบมีดของ MU ห้าเจ็ด ความกว้างอยู่ความยาวไหมนะครับ ความยาวสองเมตรสามเซนนะครับสองเมตรสามเซนของ เอ็ม หกสอง สองเมตรสองเซนนะครับ ต่างกันเส้นหนึ่ง <laughs> เป็นจังไดโอ้เขาทายด้วยเหรอเนาะหน้ากากก็คล้ายๆกันนะครับหน้ากากเล็ก สิ่งที่แตกต่างอีก อย่างหนึ่งนะครับเป็นเกียร์นะครับ ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ของ เอ็ม หกสอง จะเป็นไฮดรอลิก shuttle นะครับ ก็คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ของ MU ห้าเจ็ด เหยียบคลัตช์นะครับ แต่ไม่ต้องหยุดรถก็ได้ <laughs> หรือสิหยุดก็ได้นะครับ คลัตช์นิ่มนะครับ เอ็ม หกสอง เอามือกดกระลง มือใส่เซลกาได้นี่นะครับ ส่วนอย่างอื่นกะ เกือบจะเหมือนกันนะครับ เครื่องบล็อกเดียวกันแต่ปรับจูนคนละแบบนะครับ ท่อไอเสียคล้ายๆกัน แต่ว่า เอ็ม หกสิบสอง ตัวกันความร้อนมันจะขึ้นไปสูงเนี่ยเกือบสุดปลาย MU ห้าสิบเจ็ด มันก็สิขึ้นมาเครื่องเกือบเครื่องนะครับเลยเครื่องขึ้นมานิดนึง นะครับ อ่าสรุปเลยบานนี้ <laughs> สรุปเลยนะครับ เอ็ม หกสิบสอง เขาออกแบบมาเพื่อลงน้ำก็ได้เฮ็ดให้ก็ได้ นะครับ แต่สู่งานหนักอาจจะเป็น MU ห้าสิบเจ็ด นะครับ สู่งานหนักก็คือไถบุกเบิกใส่กำลังแน่นะครับสิเน้นไปทาง ใส่แห้งนะ <laughs> ตอนนี้เน้นไปทางสะดวกสบายนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ แล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือ MU ห้าสิบเจ็ด สามารถใส่ใบผาน ใบ ยี่สิบหก นิ้วได้นะครับ ใบผานพ่วน ยี่สิบหก นิ้วได้นะครับ ก็คือพวกใส่น้ำกันกับพวก เอ็ม เจ็ดห้า แปดแปด เก้าแปด ได้นะครับ โค้งเหลี่ยมนะนะ ครับผานพ่วน แต่ว่า เอ็ม หกสิบสอง ได้สูงสุดก็คือใบ ยี่สิบสี่ นะครับ เกินนั้นใส่ได้บ่ก็น่าจะใส่ได้นะครับ แต่มีผลต่อการรับประกันนะครับ ประมาณนี้ <laughs> โปรโมชั่นก็ยังเป็นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจบ่ว่าสิเป็นรุ่น เอ็ม หกสิบสอง MU ห้าสิบเจ็ด MU สี่สิบเก้า หรือแม้กระทั่งรุ่น L นะครับ L ก็คือ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ แอล สามสิบสอง นะครับรถมีพร้อม โปรดีนะครับช่วงนี้ แอล ห้าสิบ ซอยดาว สี่หมื่นห้าพันนะครับ แอล สี่สิบ ซอยดาวอยู่ สี่หมื่น นะครับ แอล สามสิบสอง ซอยดาวอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับ ของแถมสองรถพ่วงคือเก่ามาตรฐานผานี่ไทยลึกยังแกนโลก <laughs> นะครับรถหลายรถหลายนะครับ เอานะครับพ่อหอมปากหอมคอ จังค่อยพอกันไหมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ